นี่คือกุญแจของ Ford Ranger FX4 Max ครับ รุ่นย่อยใหม่ของทาง Ford ประเทศไทยครับ ที่นำเสนอให้กับชาวไทยได้ชมกันในวันนี้ครับ วันนี้จะพาไปดูทั้งตัว Standard และตัวแต่งเต็มครับ บอกเลยว่าออปชันที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย บางอย่างมากกว่าตัว Ranger Raptor อีกครับ แล้วก็ความโดดเด่นของเขาเจ๋งกว่าตัว Wildtrak ในหลาย ๆ จุดเลยทีเดียว และนี่ครับ คือ New Ford Ranger FX4 Max ครับผมจะเห็นว่าความโดดเด่นแรกของเขาครับ นี่เลยกระจังหน้าครับ นี่โลโก้ Ford ขนาดใหญ่ครับ อันนี้จะมีลักษณะที่คล้ายกับในตัว Ford Ranger Raptor นะครับ ดูภายนอกเนี่ยอาจจะไม่ต่างครับ แต่ความเท่ของเขาอยู่นี่เลย จะเห็นว่าคิ้วที่ซุ้มล้อด้านหน้าครับ ก็จะเป็นสีใหม่นะครับ มีความสปอร์ตนะ ทั้งที่เขาเน้นความออฟโรดเนี่ย แต่ก็ไม่ทิ้งความสปอร์ตนะครับ วงล้อครับ เป็นวงล้อดีไซน์ใหม่ สีสันใหม่ ตรงนี้ครับมีการปรับออฟเซ็ตของชุดล้อนะครับให้ยื่นออกมานะครับสองข้างเนี่ยรวมแล้วเนี่ย 26 มิลลิเมตรนะครับ ยางก็เป็นยางแบบ All Terrain ขนาดยางของเขานี่ All Terrain ของ BF Goodrich ครับ ไซส์ยางใหญ่เลยทีเดียวครับ 265 ครับทับ 70 R17 ครับ ขนาดใหญ่เลยทำให้ตัวรถเนี่ย ถ้าเทียบกับตัว XLT แล้วนะครับ จะดูสูงกว่า มีระยะ ground clearance ครับอยู่ที่ 256 มิลลิเมตร และแน่นอนว่าช่วงล่างของเขาครับในตัวนี้จะเป็นช่วงล่างของ FOX นะครับทางด้านหน้าและด้านหลังโช้คครับเป็นโช้คแบบ monotube นะครับด้านหลังจะมี sub tank ด้วย อันเนี้ยทางวิศวกรบอกว่าโช้คเป็นของ FOX นะครับแต่การ tuning ระบบการสะเทือนเนี่ยจะเป็นทาง Ford ที่เป็นคนเซตนะครับและที่บันไดด้านข้างนะครับสำหรับปีนขึ้นตัวรถเนี่ยจะเห็นว่าเป็นบันไดแบบสไตล์ออฟโรดนะครับที่ส่วนตรงนี้ครับใช้วิธีการเดียวกับ Ford Raptor นะครับในส่วนของบันไดข้าง แต่จะเห็นว่ามีความ หนาความ thick ของตัวที่พ่นเนี่ยต่างกันออกไปนะครับ เท่าที่ลองสัมผัสดูเนี่ยตัว Raptor เนี่ยจะมี ความจิกรองเท้าจิกนิ้วที่มากกว่านะครับในขณะนี้จะมีความที่ดูเม็ดใหญ่กว่านะครับแล้วก็ไม่ได้จิกนิ้วเท่ากับในตัว Raptor นะครับมือจับประตูด้านข้างครับจะเป็นสีเทานะครับ ซึ่งเตะกับสีแดงดีเหลือเกินนะครับด้านหลังก็จะมี sport bar ครับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว FX4 นะครับก็ยังคงมาใน FX4 Max ด้านกระบะท้ายของ FX4 Max นะครับลองเปิดกันดูครับปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหหนักมากนะครับเพราะว่าใน FX4 Max เนี่ยจะไม่เหมือน Wildtrak นะครับ FX4 Max จะไม่มีฟังก์ชันของตัว Easy Lift นะครับซึ่งตรงนี้สามารถซื้อเพิ่มติดตั้งได้จากทางโชว์รูมนี่ มีช่องสำหรับติดตั้งมาแล้วนะ ซื้อเพิ่มไม่แพงครับมีช่องวาง แก้วได้ด้วยนี่สำหรับนั่งชิวๆสายแคมปิ้งนะครับ ปีนขึ้นไปชมด้านในกันดีกว่าครับผมใน Ford Ranger FX4 Max คันนี้ครับจะมีภายในที่ดุดันนะครับพร้อมลุยอยู่เสมอครับเบาะนั่งโดยสารตอนหลังครับนี่อย่างที่เห็นเลยจะมีการ เพิ่มนะครับชิ้นที่เป็นเหมือนลายคาร์บอนเข้ามานะครับแล้วก็เบาะครับจะเป็นเบาะ Alcantara นะครับหมดเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีที่เท้าแขนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังครับ พร้อมนี่ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง และด้านหลังครับยังมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์มาให้ด้วย แต่ไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับ ผู้โดยสารตอนหน้าครับ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่เลย คือตัวเบาะครับที่เป็นเบาะ Alcantara ครับ มีการปักนี่ FX4 Max เข้ามานะครับ เบาะครับเป็นเบาะแบบปรับด้วยมือนะครับ หรือว่าระบบปรับแบบอัตโนมือนั่นเองครับ ระบบแอร์ครับจะเป็นแอร์เหมือนใน Wildtrak เลยคือแยก 2 โซนนะครับ อิสระหรือว่าแอร์แบบ Dual Zone นะครับ เรือนไมล์เองเนี่ยเป็นเหมือนกับในตัว Wildtrak ครับ มีระบบในส่วนของขับ 2 ขับ 4 นะครับ 4 Low 4 High มีครบ เพราะว่าตัวนี้เน้นออฟโรดนะครับ หน้าจอของเขาครับ เป็นหน้าจอที่มาพร้อมเทคโนโลยี Sync 3 นะครับ รองรับ Apple CarPlay ผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน iOS ของคุณ และตรงนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ Ranger Raptor ไม่มีนะครับ ชุดสวิตช์ควบคุมครับ Upfitter Switch ครับ ตรงนี้จะต่อ AUX ได้ถึง 6.6 Channel เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพากันไปดูในตัวแต่งพิเศษของเขานะครับ ตัวแต่งพิเศษของเขาเนี่ยจะใส่ออปชันของตัวฟังก์ชัน AUX เนี่ยครบเลย 6 ตำแหน่งครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุม winch นะครับ ควบคุมไฟสปอตไลท์ควบคุมระบบไฟอื่นๆครับ ที่จะมีการจ่ายไฟในแต่ละช่องเนี่ยไม่เท่ากันด้วยนะครับ แล้วก็ Ford เนี่ยเขาได้คิดระบบไฟแล้วก็ระบบไดชาร์จต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับฟังก์ชันออฟโรดแบบนี้เพิ่มเข้ามาครับ เพราะว่าลูกค้า Ford ส่วนใหญ่นะครับ ทาง Ford บอกว่าเอาไปแต่งออฟโรดกันแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของระบบไฟนะครับ บางคนก็ทำให้ขาดประกันไปตรงนี้ Ford ได้แก้ปัญหาในตัว FX 4 Max เรียบร้อยแล้ว ส่วนในรายละเอียดต่างๆของตัวรถนะครับ นอกจากจุดที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ก็จะเหมือนกับตัว Ford Ranger รุ่นมาตรฐานปกติทุกประการเลยครับผมนี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light LED เส้นขอบสวยงามเอกลักษณ์ของเขาครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นดีไซน์เหมือน Raptor นะครับ แต่ย่อไซส์ลงมาให้อยู่บนบอดี้ของตัว Ranger ครับ อันนี้น่าจะถูกใจหลายๆ คนเลยทีเดียวครับ ในส่วนของกันชนด้านล่างครับ ก็จะเน้นไปที่ความบึกบึนนะครับ อย่างที่เห็นนี่รับอากาศเทเข้าไปเต็มๆเลย จะเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาที่มีประกายครับว่าจะตัดกับสีของตัวถังของรถเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างของเขายังคงเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นโคมฮาโลเจนอยู่นะครับ แล้วก็นอกจากไอตัวกันชนด้านล่างของเขาแล้วเนี่ยสีเดียวกันเนี่ยครับผมก็จะมาใช้กับที่ตัวคิ้วของซุ้มล้อนะครับโป่งซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันครับ ซึ่งเป็นชุดแต่งมาตรฐานในตัว FX4 Max มาให้เลยนะครับ แน่นอนว่าเครื่องยนต์ของตัวนี้จะเป็น 2.0 Bi Turbo นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ที่เพลทด้านข้างตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างครับ นี่ก็จะเป็นสีในลักษณะเดียวกับตัวกันชนด้านล่างเลยนะครับ เป็นสีเทาที่ออกประกายสวยงามแบบนี้นะครับ เสาอากาศของเขาครับจะไม่เป็น shark fin นะ จะเป็นเสาอากาศ standard ปกติขึ้นมาเห็นว่าตัวรถนะครับเป็นไซส์มาตรฐานแหละ แต่จะดูใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าล้อครับเป็นล้อ 17 นะครับที่ปรับ offset ให้ยื่นออกมาจากตัวรถ ไฟท้ายของเขายังคงเป็นไฟท้ายที่เป็นโคมฮาโลเจนอยู่ทั้งหมดนะครับ มีเซ็นเซอร์เตือนด้านหลังนะครับ เช่นเดียวกับด้านหน้ามีมาให้เหมือนกัน ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ครบถ้วน คือต้องบอกว่าออปชันบางอย่างเนี่ยก็จะด้อยกว่าตัว Wildtrak นะครับ อันนั้นจะหล่อเน้นออปชันเน้นสปอร์ตนะครับ แต่อันนี้เขาจะเน้นแบบสไตล์ออฟโรดมากกว่า และคันนี้ครับจะใช้ Upfitter Switch ครับ AUX ทั้ง 6 ช่องเนี่ยครบหมดเลยนะครับ ทั้งระบบไฟระบบ winch นะครับ ทีนี้concern หลาย ๆ คนน่าจะเป็นเรื่องของการเดินระบบไฟต่าง ๆ ของเขาครับ ตรงนี้เนี่ยทาง Ford นะครับคิดมาแล้วว่าจะจัดการกับมันยังไงครับ โดยทาง Ford ได้ให้ไดชาร์จพิเศษครับขนาดใหญ่ขึ้น 250 แอมป์นะครับ ฉะนั้นไร้กังวลเพราะว่าน่าจะใหญ่ระดับ top ของตลาดแล้วนะครับ ส่วนกล่องต่างๆเนี่ยที่เดินระบบไฟทั้ง 6 สวิตช์เนี่ยก็จะเป็นฟิวส์รีเลย์แยกทั้งหมดเลยนะครับของสวิตช์ทั้ง 6 ตัว แล้วก็ตัว AUX แต่ละช่องเนี่ยจะมีการจ่ายไฟเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อย่างช่องแรกครับจะจ่ายไฟอยู่ที่ 25 แอมป์นะครับ ช่องที่ 2 3 จะจ่ายไฟอยู่ 15 แอมป์และช่อง 4 5 6 ครับจะจ่ายไฟ 5 แอมป์ครับ แต่ละสวิตช์เนี่ยก็จะเหมาะกับการต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งไฟด้านหน้านะครับ มีไฟที่ sport bar ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีก 2 ตำแหน่ง แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ก็จะมีไฟสปอตไลท์ด้านบนด้วยนะครับ ตัวนี้จะใส่ทั้งอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ของ Ford เองนะครับ อย่างตัว Snorkel นะครับ มี Easy Lift ของตัวฝาท้ายมาให้นะครับ แต่ตัวไฟทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นของร้านด้านนอกนะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้เนี่ยชุดแต่งต่างๆ รวมทั้งของ Ford และของร้านนอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากเนาะสำหรับใครที่อยากได้ชุดแบบนี้ไปเลยต่อระบบไฟเบ็ดเสร็จสวยงามนะครับ ก็ลองสอบถาม dealer ดูว่ามีร้านแนะนำไหมหรือว่าจัดการ manage ยังไงให้เราได้บ้างนะ เพื่อที่จะได้นี่แต่งเต็มๆไปเลย เพราะ Ford รู้ว่าคุณผู้ชมครับที่ซื้อไปแล้วแต่งออฟโรดเนี่ยจะมีปัญหา โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการระบบไฟสายไฟ ฉะนั้น Ford เป็นเจ้าแรกนะครับผมที่แก้ปัญหาจุดนี้มาให้ในตัว Ford Ranger FX4 Max คันนี้ครับ Ford Ranger FX4 Max คันนี้ครับมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะครับมีให้เลือก 5 สี แล้วก็จะมีสีน้ำเงินที่เหมือนกับ Raptor Gen แรกด้วยนะครับใช้คำว่า Gen แรกไม่ได้สิต้องบอกว่าปีเก่าที่เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีสีเทาครับแบบตัว Raptor ปัจจุบันที่ขายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวเลือกด้วยแต่ว่าสีเทาเนี่ยจะมาช่วงเดือน 6 ของปีนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ Ford มีปัญหาเรื่องของระบบส่งกำลังเรื่องของเกียร์นะครับอย่างที่เราเคยพาไปชมมาแล้วเนาะตัวใหม่เนี่ยเขาแก้ไขนะครับ Ford รับฟังปัญหาและแก้ไขในหลาย ๆ จุดแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากได้อะไรมาการันตีมากกว่านั้นครับ ทั้ง Ford ครับก็ให้การรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังครับ เป็น 10 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร บางคนขายรถไปแล้ว ประกันเครื่องกับระบบส่งกำลังยังอยู่เลยครับ ย้ำกันอีกทีครับ Ford Ranger FX4 Max คันนี้ครับ 1,189,000 บาทครับ พบตัวจริงของ Ford Ranger FX4 Max คันนี้ครับผมได้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ หรือที่งานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ